ที่จังหวัดสงขลาค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มีการเปิดโครงการส่งเสริมความเข้าใจอันดีในการบังคับใช้กฎหมาย และกฎหมายพิเศษในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หนึ่ง สร้างการรับรู้แก่ประชาชน ผู้นำชุมชน และเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณโรงแรม บี พี สมิลาบีช อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้เปิดโครงการส่งเสริมความเข้าใจอันดีในการบังคับใช้กฎหมาย และกฎหมายพิเศษในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หนึ่ง พร้อมบรรยายพิเศษ หัวข้อบทบาทของการปกครองกับการอำนวยความยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล และ สี่ อำเภอจังหวัดสงขลาเข้าร่วมค่ะ
เนื่องด้วยจังหวัดชายแดนภาคใต้ ห้า จังหวัดมีการดำรงชีวิตเป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรม ประชาชนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ภาษาวัฒนธรรม มีการกระจายอยู่เป็นบางจังหวัด มีพื้นที่ติดกับบางส่วนของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจัดเป็นพื้นที่เฉพาะในเขตพื้นที่ห่างไกลเมือง ส่งผลให้ขาดโอกาสเรียนรู้ประกอบกับการเสพติดการเรียนรู้จากสื่อโซเชียลต่างๆ ทำให้เกิดการเรียนรู้แบบผิดๆ ตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดี ชักจูงให้ติดยาเสพติด มีพฤติกรรมรุนแรงและก้าวร้าว
นำไปสู่กระบวนการต่อต้านเป็นปฏิปักษ์กับสังคมครอบครัวและหน่วยงานรัฐ ขาดความเข้าใจในกฎหมายและการปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ถูกต้อง ขาดความรู้ความเข้าใจในการขอรับการบริการสวัสดิการต่างๆที่รัฐจัดให้แก่ประชาชนค่ะ